สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย เปิดศักราชใหม่ด้วยดีจริง ๆ นะครับสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ของผมตั้งแต่วันที่ 1 มาวันที่ 2 นะครับ ก็ได้รับการต้อนรับได้รับการตอบรับ จากดีนะครับ จากเพื่อนๆเลยทีเดียวครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะพูดถึงเรื่องราว ที่เกิดขึ้น ผมต้องขอ ขอบคุณครับ ขอบคุณพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร นะครับ ที่ท่านได้ดูด่าว่ากล่าว ท่านได้แนะนำ ท่านได้สั่งสอนผม ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ของประเทศ ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมาย ท่านเป็นนายพล ท่าน ก็เมตตาปราณีที่ สอนผมว่างั้นเถอะ ผมก็ขอขอบคุณท่าน ด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็จะน้อมรับคำสอน คำด่าของท่าน มาปรับปรุง ในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ดี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ ผมพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ มาเข้าเรื่องของพี่แอด คาราบาวนะครับ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วก็ท่านแต่งเพลง ฆาตกรเต่างอยนะครับ แล้วเพลงก็โด่งดังมากๆ ดังไประเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว คนส่วนใหญ่ของประเทศก็เห็นด้วย แต่คนอีกส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับลุงพล อันนี้ก็เป็นนานาจิตตังนะครับ ก็ว่ากันไป อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปรากฏว่า ทาง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยครับ ท่านก็ออกมาพูด คือทางสภาวัฒนธรรมเต่างอยคนที่ออกมาพูดก็คือคุณวันชัยนะครับ ท่านเป็นรองประธาน ก็เกริ่นนำก่อนว่าชื่นชมนะครับ ผลงานเพลงของแอดคาราบาว แต่หลังจากเพลงฆาตกรเต่างอยถูกปล่อย ก็ได้ฟังเนื้อหาแล้ว แล้วก็มีการนำเอาคำว่าเต่างอยมาตั้งเป็นชื่อเพลง ซึ่ง ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะที่จริงแล้วเรื่องคดีน้องชมพู่ไม่ได้เกิดที่นี่ ส่วนการมาของผู้เกี่ยวข้องในคดีขณะนั้น ทางคุณจินตลาดึงตัวมาร่วมงานบวงสรวงก็คือลุงพล ก็ได้ไปร่วมงานบวงสรวงที่เต่างอยครับ แล้วก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยในตอนนั้นนะ แล้วแอดคาราบาวก็คงไปเข้าใจว่าคนเต่างอยสนับสนุน เลยไปมีอยู่ในเนื้อหาเพลงที่จริงแล้วอำเภอเต่างอยและพญาเต่างอยไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้ ตอนที่เพลงปล่อยออกไปสร้างความเสียหาย ต่อชาวอำเภอเต่างอย จึงอยากฝากถึงแอดคาราบาวว่าให้เปลี่ยนชื่อเพลงได้หรือไม่ หวั่นคนจะเข้าใจผิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่และคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องในคดีเป็นคนที่นี่ ส่วน ลานพญาเต่างอยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนกราบไหว้สักการะทั่วทุกสารทิศ เกรงจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว นั่นน่ะ ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยออกมา ผมฟังเนื้อเพลงแล้วนะครับ คนเต่างอยไม่ได้เสียหายอะไรเลยเอาจริงๆนะ ไม่เสียหายเลย มันเป็นสิ่งที่ดีซะด้วยซ้ำไปตอนที่คุณจินตราโพลลาภร้องเพลงเต่างอยร้องอันแรกเลยนะและอันที่สองที่เอาลุงพลไป featuring ก็คนก็รู้จักเต่างอยในแง่มุมหนึ่ง แต่การที่พี่แอ๊ดคาราบาวมาพูดถึงเต่างอยในอีกแง่มุมหนึ่งท่านพูดว่าเต่างอยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนแรกคนไม่รู้เต่างอยคืออะไรเต่างอยคืออะไรก็คิดว่าเป็นหมู่บ้าน เป็นตำบลเป็นอะไรทำนองนี้ก็รู้อย่างนี้ว่าเต่างอยอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะแต่พอพี่แอดมาขยายความว่าพี่แอดเป็นคนดังและเพลงท่านปล่อยออกมาโอ้โหคนดู หลายสิบล้าน เยอะมากก็แล้วกันน่ะ คนก็เลยรู้ว่า เต่างอยนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง นึกออกปะพอพี่แอดบอกว่าอย่ามาล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขา ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยแล้วคนเขารู้ทั้งประเทศแหละครับ ว่า เรื่องคดีของน้องชมพู่อยู่ที่บ้านกกอก บ้านกกอก เขารู้ครับไม่ได้อยู่ที่เต่างอยเอาจริงๆผมเห็นว่าเป็นผลดี กับ คนเต่างอยซะด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวิตกกังวลอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจอะไรกันเกินเหตุ <coughs> พูดถึงพญาเต่างอยพญาเต่างอยนั้นเป็นรูปปั้นเต่าครับขนาดใหญ่นะอยู่ที่สวนสาธารณะริมลำน้ำพุง ในอำเภอเต่างอย เต่างอยเนี่ย แปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นเต่าที่อยู่บนที่สูงครับ หรืออยู่ริมตลิ่งหรืออยู่โขดหิน นะ ประวัติศาสตร์ก็คือว่าเมื่อ400 ปีที่แล้วครับไทย ก็ทำสงครามกับลาว แล้วคนลาวพ่ายแพ้ก็ถูกกวาดต้อนมาอยู่ในไทยเมื่อเดินมาถึงลำน้ำพุงซึ่งเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก คนลาวก็เห็นว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณที่ดีมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ พอมีเต่าเยอะก็เลยตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แล้วก็ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเต่างอยนะครับผม สภาพสถานที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำจึงเรียกอำเภอ จากหมู่บ้าน ก็เป็นอำเภอ ในปี 2555 เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติอีกที แล้วก็สร้างรูปปั้นไม่ใช่ในปี 2555 ก็ได้สร้างรูปปั้นเต่างอยขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอ รูปปั้นนี้สร้างโดยศูนย์ฝึกศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ทำพิธีพุทธาภิเษก เรียบร้อยนะครับมีขนาดกว้าง 4.59 เมตร ยาว 7.39 เมตร สูง 5.09 เมตร นะมี 9999 เห็นไหม ก็เป็นเลขมงคล มีลักษณะรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในสระน้ำตกแต่งด้วยกระดองด้านบนลวดลายของพระเกจิอาจารย์ ก็คือลวดลายพวกยันพวกอะไรนะครับของพระเกจิอาจารย์ภายในองค์พญาเต่างอยบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ภายในสระน้ำตกแต่งด้วยรูปปั้นพญานาคก็มีองค์พญานาคคู่ นะเต่าออยอยู่ตรงกลางนะครับผมเหตุนี้รูปปั้นพญาเต่างอยจึงเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือของชาวบ้าน โดยมีความเชื่อว่าถ้าได้สักการะบูชาจะเกิดโชคลาภและอายุยืนยาว จากนี้ไปครับคนจะต้องไปเที่ยวเต่างอย จริงๆตอนนั้นผมไปอยู่ร้อยเอ็ด ไปไปมามาร้อยเอ็ดพิษณุโลกอ่ะอยู่เป็นปี2 ปี ก็ผ่านสกลนครแต่ไม่เคย แวะเต่างอยเลยไม่เคยไปเลย ไม่รู้จัก ยังเสียดายเลยเนี่ย ทำไมเราไม่ไป คราวนี้จะต้องมีคนแห่ไปกันเต็มหมดเลยเชื่อผมเป็นผลดีนะครับต้องขอบคุณพี่แอดคาราบาวผมจะบอกให้ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเพลงหรอกครับ เต่างอยเป็นอำเภอ ของ อำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนคร นะ ที่มันมีชื่อเสียงโด่งดังก็ตอนจินตลาร้องเพลงเต่างอยเนี่ยแหละ แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็มี featuring กับลุงพลเนี่ยแหละ ตั้งอยู่ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดครับมีอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมือง สกลนครติดกับอำเภอเมืองเลยนะทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอโคกศรีสุพรรณแล้วก็อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม นะ ข้างหนึ่งติดอำเภอเมืองข้างหนึ่งติดจังหวัดนครพนม แล้วทิศใต้ติดกับอำเภอดงหลวงมุกดาหารแล้วก็อำเภอนาคูกาฬสินธุ์ทิศตะวันตกติดกับอำเภอภูพาน นะครับโอ้ก็ติดหลายจังหวัดเลยนะจังหวัดสกลนครติดอยู่แล้วติดอำเภอเมืองตั้งติดกับ นครพนมอีกติดกับมุกดาหารอีกติดกับกาฬสินธุ์อีก นะ ปี 2521 เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้แยกตำบลเต่างอยและตำบลบึงถวายออกจากการปกครองอำเภอเมืองแต่ก่อนเป็นอำเภอเมืองแล้วก็แยกออกมานะ แล้วก็ บางหมู่บ้านก็ออกก็ต้องเกี่ยครับเกี่ยไปเกี่ยมา จนถึง ปี 2534 ก็มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเต่างอยจนถึงปัจจุบัน <coughs> นะครับเต่างอยมีพื้นที่ปกครองอยู่ 4 ตำบล 32 หมู่บ้าน ตำบลเต่างอย 7 หมู่บ้าน ตำบลบึงถวาย 10 หมู่บ้าน ตำบลนาตาล 7 หมู่บ้าน แล้วก็ตำบลจันเพน 8 หมู่บ้าน มีองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 4 แห่ง ก็คือ 4 ตำบลก็มี 4 แห่ง ก็เป็นอบต.ทั้งนั้นนะ อบต.เต่างอยอบต.บึงถวายอบต.นาตาลแล้วก็อบต.จันเพน นั่นแหละครับ คือ อำเภอเต่างอย นะ โอเค ผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ สิ่งที่ดีนะคนได้รู้จักอยากเป็นการประชาสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรเลยทั้งสิ้น ครับผมแล้วก็เตรียมตั้งรับไว้นะครับ นะนายกอบต.เต่างอย เตรียมตั้งรับไว้ ไปปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะที่ รูปปั้น พญาเต่างอย คนจะหลั่งไหลไปแน่นอนเสียดายนะครับถ้าเกิดว่าพี่แอ๊ดแต่งเพลงนี้ก่อนปีใหม่ แต่งตั้งแต่เดือนธันวาคมนะ มันก็จะมีทริป ไปเต่างอยใครที่ จะไปทางอีสานก็ต้องเลี้ยววกมาเต่างอยต้องมาไหว้มากราบ พญาเต่างอยแน่นอนผมคนหนึ่งอ่ะ มีโอกาสจะต้องไป นะครับผม นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม อาจจะถูกใจใครบ้าง ก็ดีไปอาจจะผิดใจใครบ้าง ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นะครับผมแต่การวิพากษ์วิจารณ์ของผมทุกครั้งผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความ สุจริตนะครับผมไม่เคย มี ความเกลียดไม่มีความชัง คนที่เป็นตัวละครในข่าวทุกข่าวนะครับแล้วผมก็จะมักจะขอบคุณตัวละครต่างๆเสมอ แม้ ผมจะโดนกระทำหรือผมไปกระทำเขา ขอบคุณเสมอนะครับ ตั้งแต่พุทธอภิวัน หมอปลา ทนายเดชา คุณอัจฉริยะคุณวินวศิน ทนายตั้ม คุณอุ๊บวิริยะ ครูสลา แล้วก็ โชครถแห่คือหลายๆคนที่เป็นตัวละครผมที่ผมหยิบขึ้นมาพูดจาปาใสนั่นแหละครับถือว่ามีพระคุณกับผมทั้งสิ้นเลย จริงๆแล้วก็คนดูคนตามคลิปก็เหมือนกัน ผมเลยเปิดโปรโมชั่นถึง3 เดือน3 เดือนค่อยต่ออีกทีนะครับผมว่าใครจะดูด่าว่ากล่าว ผมได้เลยในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลจะด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้ดำ ได้เลย ได้เลยนะครับผมเปิดโอกาสแล้วผมถือว่าถ้าเป็นความสุข ของทุกคนเนี่ย ที่ได้ด่าผมนะผมก็น้อมรับแล้วก็ ผมก็มีความสุขไปด้วยเอาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้มาเล่นลิ้นไม่ได้มา พูดให้มันดูงามดูสวยมันพูดออกมาจากใจจริงๆนะครับผมเข้าใจว่าในยุคนี้ คนมันเก็บกดกันเยอะ ไปทำงานก็มีปัญหา กับเจ้านายมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับลูกน้อง อยู่บ้านก็มีปัญหาในครอบครัว ยิ่งเงินไม่พอเศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหากับผัวมีปัญหากับเมีย มีปัญหากับลูกกับหลาน นะกับเพื่อนฝูง ก็มีปัญหา กับเข้าสังคมก็มีปัญหาปัญหามันเยอะแยะมากมายนะครับคนเรามันต้องได้ระบายบ้าง แต่ถ้าไประบายสุ่มสี่สุ่มห้าบางทีมันก็จะเป็นภัยกับตัวก็มาระบายในช่องผมเนี่ยแหละครับ มาด่าผมนะครับ ผม ท่านมีความสุขผมก็มีความสุขด้วยอ้าวจริงๆแต่ที่ต่อโปรโมชั่นทีละ3 เดือนเพราะว่าอนาคตไม่แน่อนาคตผมอาจจะไปฟ้องร้องก็ได้อะถ้าเราไปประกาศว่าเฮ้ย ด่าได้ฟรี ไม่แจ้งความ โหเวลาพอผมไปแจ้งความใครเดี๋ยวเขาก็บอกเอาคลิปมาดูเนี่ยมึงบอกด่าแล้วไม่แจ้งความก็ไม่ได้ก็เลยต่อโปรโมชั่นทีละ3 เดือน3 เดือนนะครับผมนั่นนะครับคือความสุขของผมอ้าวสุดท้าย ก็กลับมาตอนต้นที่ผมขอบคุณพลตำรวจโทเรวัตสุดท้ายนี่ผมก็ขอบคุณพลตำรวจโทเรวัตอีกครั้งหนึ่ง เผื่อใครไม่ได้ฟังในตอนต้นนะครับที่ ให้ ถือว่าให้เกียรติผมนะพูดถึงผมด่าผม ตักเตือนผม ผมน้อมรับนะครับน้อมรับเพราะผมท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านอายุมากกว่าผม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ น้อมรับโดย ดุษฎีแล้วก็ จะนำ สิ่งที่ท่าน ว่าผม ไปปรับปรุง ในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ดี เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ทำอาชีพอะไรเลย ที่ปรึกษาต่างๆผมถอนตัวหมดแล้ว นะ ไม่มี สมาคมองค์กรต่างๆผมถอนตัวหมดแล้ว เพราะไม่มีเวลาไปประชุมไม่มีเวลาไปแสดงความคิดเห็น นะครับผมก็มาเป็นยูทูบเบอร์อย่างเดียว เลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวก็ด้วยเงินจากยูทูบเบอร์นะครับผม และผมก็จะตั้งใจว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีตั้งใจว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีอุดมการณ์ ในบั้นปลาย ชีวิต ของผม นะครับ ผมก็น้อมรับคำของพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษรนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเภทนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอยังไงก็ตามนะครับมาซื้อหนังสือผมหน่อยคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ผม รวบรวม เรื่องราวทั้งหมดสายมูเตลูที่ผมศึกษามา ลงไปในเล่มนี้ คิดว่ามีประโยชน์กับทุกคน นะครับจะสายมูไม่สายมูไม่เป็นไร สายมูควรมีไม่สายมูก็ควรมีเพื่อที่จะมาศึกษา เรื่องราว ของมูเตลูว่ามันเป็นยังไงลองเอะใจนะครับท่านเจ้าสัวต่างๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง นายกรัฐมนตรีหรือใครต่อใคร ท่านนายพล ทหารตำรวจ ข้าการระดับสูงๆระดับบิ๊กๆก็มัก จะเชื่อเรื่องมูเตลูมัก จะ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมมีโอกาสเข้าไปบ้านเจ้าสัวคนที่มีเงินหมื่นล้าน ในบ้านเขานะครับ ก็จะมีห้องใหญ่มากห้องที่โชว์โล่นั่นนะเป็นร้อย แล้วก็จะมีศักดิ์สิทธิ์ อยู่ ก็จะมีพระพุทธรูป พระพุทธชินราชพระ หลวงพ่อโสธรอยู่บนหิ้งบนชั้นที่เขาจัด แล้วอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์พญาครุฑองค์พญานาค องค์พระพิฆเนศองค์จตุคามรามเทพมีหมดเลย ก็แสดงว่า เขาก็นับถือครับ และคนแบบนี้ เป็นคนที่งมงายเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่นะ เพราะฉะนั้นลองเอะใจลองศึกษาดูละกัน นะครับผม อ้าวก็ซื้อไปแล้วกัน 290 บาทนะครับ <coughs> เอาไปเข้ากองทุนอิสรพลนะครับกองทุนของผมนั้น ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นมาเป็น10 ปีแล้วแล้วก็ช่วยเหลือคนเยอะมากๆผมซื้อรถโยกให้กับคนพิการรถโยกนะไม่ใช่รถเข็นนะเพราะบางทีคนพิการที่ขาพิการ เป็นโปลิโอเป็นอะไรก็มือใช้ได้ก็ใช้โยกเอา ไป รถโยกถ้าเกิดรถเข็น ก็มี นะมี รถเข็นก็ให้คนพิการแต่ให้มีคนเข็น แต่คนพิการเขาก็แค่หมุนล้อได้เหมือนกันถ้าเขามือเขาใช้ได้ ทำ โครงการ เอา ผ้าอนามัยเอายกทรง กางเกงใน ไปให้ผู้ต้องขังหญิง ก็ทำมาแล้ว จัดงานปีใหม่ ในนิคมโลกเรือน ก็ทำมาแล้ว ซื้อของ สวนสนุกไปให้โรงเรียนก็ทำมาแล้ว โอ้ก็ทำเยอะ นะกองทุนอิสรพลเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาทำแป๊บๆนี่ทำมาเป็น10 ปีแหละนะครับเขาไม่จำเป็นต้องคุยโม้ไม่ต้องคุยอะไรก็เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆเป็นน้ำจิ้ม เท่านั้นเองแล้วชีวิตผมนี้62ย่าง63ตื่นขึ้นมายังหายใจอยู่ก็ถือว่ากำไรชีวิตเพราะผ่านมาเยอะมากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เยอะ นะ ก็เมื่อมีลมหายใจ ก็ต้องการจะทำสิ่ง ดีๆก็เหมือนกับชดใช้บาปที่ทำมา ค่อนชีวิต ก็เลยตั้งกองทุนอิสรพลขึ้นแล้วก็มาเป็นยูทูบเบอร์ขึ้น คิดว่าคนที่ฟังผมอาจจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆบ้าง เหมือนกับดูหนังดูละครแล้วก็งอย้อนมาดูตัวเองก็ท่านเอง ก็จะมีผิดบ้างพลาดมั่ง ก็ตามเรื่องเพราะผมก็ยังไม่ได้สำเร็จโสดาบัน ยังเป็นปุถุชนธรรมดา ก็มีโลภโกรธหลงก็เท่านั้นเองนะครับผมก็อยากจะเล่าให้ฟังขอบคุณเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับที่ ให้กำลังใจ กันอยู่ นะครับผม วันที่13มกรานี้ผมจะแจก ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็จะจัดงานรวมวันเด็กไปด้วยเลยก็มีหลายส่วนงานก็มาช่วยนะครับคุณหมูที่อยู่อเมริกาเป็นเจ้าของร้านอาหารก็ โอนเงินตั้งต้นมาให้ 40,000 บาทแต่ผมก็แจกไปทีหนึ่งแล้วที่วังทอง นะเดี๋ยวจะแจกอีกตอนวันที่13แล้วคอยดูครับมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมาย ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับผมเข้าไปดูในช่องเพจ Facebook ด้วย ผมตั้งขึ้นมาใหม่ชื่อช่องว่าหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ แล้วเรื่องที่เล่าก็คือเรื่อง ไสยศาสตร์นอกตำราอันนั้นอีกมุมหนึ่งอีกแง่หนึ่งแยกไปเป็นส่วนๆเลยแล้วปีนี้ผมทำรายการใหม่ชื่อว่ารายการ ยุทธอะไรวะ ยุทธจักรนักเลง ตอนแรกจะเอายุทธจักรเจ้าพ่อ เฮ้ยมันแคบไปเอายุทธจักรนักเลงดีกว่าก็จะ เล่าเรื่องราวจะไปสัมภาษณ์ นักเลงรุ่นใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ นะไม่ว่าจะเป็นพี่ชาติซ้าย ไม่ว่าจะเป็น เฮียกงกงเยาวราชไม่ว่าจะเป็น จ่ามี นี่ครับแล้วก็เซียนพระ ก็ ตีเหล้า ท่าประจันเนี่ยแล้วก็เซียนมวย เซียนไก่ เซียนประกัดอะไรที่ก็จะสัมภาษณ์หมดแต่ไม่ได้ออกทุกวันนะ จะออกเป็นระยะระยะนะครับผม ชื่อว่ายุทธจักร นักเลงเพื่อที่บรรจุไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนล จะได้ฟังจากปาก ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆตอนที่โง่ห้าพลังโดนยิงที่สนามมวย เหตุการณ์มันเป็นยังไงฟังจากปากคนที่ยืนอยู่ข้างหลังโง่ห้าพลัง นะครับผม โอเค ติดต่อผมได้3ช่องทางนะครับทาง Facebook ดร.กฤษพลเด่นวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ พระนางพญาสยามนะจริงๆใส่ตลับอย่างดีนะอันนี้ เอาแบบเป็นองค์ๆมาให้ดู อันนี้นะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพากับผมร่วมกันสร้าง อาจารย์จ้ำเป็นอาจารย์ผม ในสายไสยศาสตร์นะ แล้วก็ ปลุกเสก3วาระและวาระแรกก็คือที่วัดราชบูรณะวาระ2ก็คือที่วัดนางพญาและวาระ3ก็คือที่วัดราชมณฑป นะครับผมมีให้บูชาครับ290 บาทเช่นกันเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันนะครับผม ปีนี้ผมก็ทำตารางอย่างดี นะรายรับรายจ่ายอย่างดีเพราะว่าเตรียมยื่นภาษีเดี๋ยวจะโดนภาษีย้อนหลัง นะครับมันก็จะใจหายเพราะรายได้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่ปีแรกรายได้แบบน้อมแนมน้อมแนม ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเสียภาษีแต่ปีนี้น่าจะมีรายได้เยอะขึ้นเพราะมีคนมาชมช่องกริชโพสต์ชาแนลเยอะขึ้นนะก็ขอบคุณจริงๆนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ นะขอท่านมี ความสุขนะ ขอบคุณนะที่ติดตามคลิปนี้แล้วไปดู โฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของ ผมด้วยนะครับผมเพราะผมไม่มีอาชีพอะไรเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ขายของ จริงๆแล้วคุณวันอยู่บำรุงตั้งฉายาผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก นะคุณอัจฉริยะตั้งฉายาผมว่าไอ้ด็อกเตอร์ขายแอมเวย์นะครับผมก็ภาคภูมิใจทั้งสองอันเลยจริงๆผมภูมิใจมากทั้งแอมเวย์ทั้งกล้วยตากนะครับผมโอเคช่วยซื้อกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้